ในจุดนี้ได้ออกกำลังกายกันบ้างนะครับ ได้ใส่โฟ เพราะว่าทางค่อนข้างจะเละนะครับ ครับปล่อยมาเลยครับปล่อยมาเลยมาตามล่องตามลายเลยนะครับ ไปตามลายเลยนะครับอย่าฝืนพวงมาลัยนะ สุดยอดครับสุดยอดนะครับอย่าฝืนพวงมาลัยนะครับ มาเลยครับ พยายามมาตามล่องนะครับพยายามมาตามลายนะครับ อย่าค่อมลายครับอย่าค่อมลาย อย่าค่อมลายนะครับ มาตามลายครับมาเลยครับ ขวาไว้หน่อยขวาไว้หน่อย ขวาไว้หน่อยครับขวาไว้หน่อย ใช่กำลังดีครับไปเลยครับ ครับครับครับ ครับครับ ไปเลยครับปล่อยมันไปเลยโอเคครับคืนล้อครับคืนล้อคืนล้อครับคืนล้อคืนล้อคืนล้อครับคืนล้อ คืนล้อครับคืนล้อครับคืนล้อ คืนล้ออีกหน่อยครับคืนล้อครับ โอเค คืนล้อครับคืนล้ออย่าฝืนคืนล้อ ครับครับคืนล้อครับซ้ายครับซ้ายซ้ายซ้ายครับซ้าย ลงซ้ายครับลงซ้าย ลงซ้ายไปเลยครับ โอเคครับผ่านอ่ะมาเลยครับ เติมมาเลย อ่ะเติมมาเลยครับ เติมมาเลยครับ เติมมาเลยค่อยๆเติมมาครับ ค่อยๆเติมมาไม่ต้องวิ่งเร็วครับ ไม่ต้องวิ่งเร็วครับค่อยๆเติมมาครับ ประคองมาด้วยครับ ประคองมาอย่าเบรกครับอย่าเบรกอย่าเบรกครับอย่าเบรก เดี๋ยวครับเดี๋ยวนะ หักขวานิดหน่อยโอเคพอครับเติมมาเลยครับเติมคันเร่งมาเลยครับส่งมา เดี๋ยวครับเดี๋ยวพอแล้วพอแล้วพอแล้วลองถอยโยกอีกทีสิ ถอยหลังโยกอีกทีสิครับ ถอยหลังโยกอีกทีนะ โยกขึ้นไปได้ไหมครับ โอเคพอครับไม่ได้เดี๋ยวผมลากครับเดี๋ยวผมลากให้ครับแป๊บหนึ่งนะใจเย็นนะ
พร้อมครับ เต็มตัว อย่าเพิ่งซ้ายสุดค่อยๆไปส่งไปส่งไปส่ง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 ล้อตรงนิดนึงซ้ายเข้าไปซ้ายเข้าไปดี ดีไปอีก ผ่าน
นี่เลย ตรงเข้าเหลี่ยมขวาขึ้นล้อครับโอเคล้อตรงถูกแล้วครับไปเลยครับล้อตรงไปครับล้อตรงพวงมาลัยตรงไปเลยครับ พวงมาลัยตรงไปเลย หักเข้าซ้ายครับ หักเข้าซ้ายครับขึ้นล้อขึ้นล้อขึ้นล้อ
ขึ้นล้อ
ขึ้นล้อครับขึ้นล้อซ้ายโอเคตรงไปเลยครับล้อตรงไปเลยดีมากครับ โอเคครับมาตามลายครับมาตามลายขึ้นล้อครับขึ้นล้อดีมากครับขึ้นล้อครับขึ้นล้อขึ้นล้อโอเคครับตรงไปเลยครับทีนี้ผ่านครับผ่าน ดีครับ ขึ้นล้อได้เลย เขาทำอะไรกันครับเมื่อกี้
ดอกยาง
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงด่านใหญ่หนองหลวงนะครับ การเดินทางครั้งนี้ก็รู้สึกว่าจะต้องใช้ ความสามารถพอสมควรนะครับ ต้องยอมรับเลยว่ารถที่ขับ2วันนี้ฝีมือสุดยอดเลยนะครับ สามารถที่จะเดินตามหลัง รถขับ4ได้อย่างสบาย ระยะทางจาก บ้านหลัก5มาถึงนี่ก็ประมาณ 11 กิโลนะครับ พี่ๆและหลายท่านก็ เป็นการ ขับรถแบบ4x4 เป็นครั้งแรกนะครับ เพราะฉะนั้นการเดินทางมาครั้งนี้ก็รู้สึกว่ามีทั้งท่านที่ประทับใจ <laughs> แล้วก็บางท่านก็อาจจะวิวๆนะครับ มันก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายอีกครั้งหนึ่ง ในการมาเที่ยวแบบแคมป์นะครับ โดยเฉพาะของ EVEREST ของเรา มาประเทศลาวครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่2หลังจากที่เดินทางมาเมื่อ 4 ปีที่แล้ว เพราะนั้นครอบครัวของ EVEREST ค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับในเส้นทางที่เดินทางมา สิ่งสำคัญก็คือได้ใช้ทักษะนะครับในการขับรถแบบ 4x4 เดี๋ยวเราจะไปฟัง <laughs> ความรู้สึกต่างๆในการเดินทางมาครั้งนี้ ว่าแต่ละท่านจะมีความรู้สึกอย่างไรนะครับ ครับขอเริ่มจาก 007 เลยนะครับ รถหมายเลข 7 ครับพี่ เป็นยังไงครับการเดินทางวันนี้
สนุกดีครับ
สนุกดีครับ เส้นทางครับเส้นทางเคยขับอย่างนี้มาก่อนไหม
ก็เคยครับ
เคยเนาะ
ก็ สนุกดี
สนุกดี
ค่ะที่เมืองไทยมีเยอะแบบนี้
ย้อน
มีเยอะเนาะ
ใช่ค่ะเขากระโจม
ครับครับครับ
ที่สวนผึ้งราชบุรีถ้า
ครับครับ
ใครไป
ก็ประมาณนี้ประมาณนี้เหมือนกัน
อ๋อ ครับครับก็ถือว่ามีทักษะมาบ้างแล้วก็สบาย
ครับผม
ก็สบายนะครับ
พอได้พอได้
พอได้
พอได้นะครับไม่เข็ดนะครับไม่เข็ดนะ
สนุก อ๋อไม่ใช่
ไม่เข็ดนะ
ยังค่ะ
ยังค่ะ
ยังสนุก
ยังสนุก
ยังค่ะแต่ตอนนี้กู๊ดไนท์เลยนะคะ
<laughs> เอางั้นเลยครับ <laughs> โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเรามา รถอีซูซุนะครับอีซูซุวันนี้นะครับรู้สึกว่ายางพร้อมรถพร้อม นะครับยางพร้อมรถพร้อมแล้วคนนะครับวันนี้เป็นยังไงบ้างพี่
สบายสบาย
สบายสบาย
ผ่านผ่านผ่านโดนไปสองดอก
ผ่านนะ
บันไดสองข้าง
วันใดสองข้างโดนสองดอก
โดนไปสองดอก
นักรบต้องมีบาดแผลครับพี่
ใช่ใช่ใช่
นะ
ไม่ได้ยกไม่ได้ยก
ไม่ได้ยกเดิมๆ
ไม่ได้ยกพี่ครับ
โอ้โหเนี่ยสุดยอดแล้วครับ
แต่สบายใช้แค่4 โลไม่ได้ไม่มีติด
ไม่มีติด
ไม่ได้ล็อกอยากจะใช้ไม่ได้ใช้
ครับครับ <laughs> ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ลองไม่ได้ลอง
แล้วคิดว่าจะใช้ไหม อย่าดีกว่า
อยากลอง
อยากลองเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้ครับ
ขอบคุณพี่ขอบคุณครับ
ครับผมครับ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 หมายเลข4ครับหมายเลข4ครับเป็นไงบ้างครับการเดินทาง
ขอบคุณครับ
สบายดีครับ
สบายดี
อากาศเย็นดีครับ
เย็นดีเนาะ
ครับทางก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ครับครับ ยังไหว
ยังไหวอยู่ครับ
สบายสบาย
สบายครับ
ชิวๆเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราไปคันต่อไปเลยนะครับนี่ คันนี้เรานะครับคันนี้รู้สึกว่าลูกชายจะสั่งลงบ่อตลอดเลยนะครับ03นะครับ03ไปไหน
ครับ
เป็นไงบ้างพี่
โอเคครับ
โอเคนะ
ครับ
เคยแบบอย่างนี้บ่อยไหม
อ๋อผมไปบ่อยครับ
ไปบ่อยแล้วเนาะเพราะนั้นอย่างนี้คือแบบสบายๆเนาะ
ครับ ไม่สบายเท่าไหร่แต่โอเคครับ
ไม่สบายแต่โอเคนะโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มาเบอร์6ครับเบอร์6อยู่ไหนครับรถเบอร์6รถหมายเลข6ครับน่ ครับพี่เป็นไงบ้างความรู้สึกการเดินทางวันนี้
สบายสบาย
สบายสบายนะ
สบายสบาย ยังไม่ถึงมือลูกชายนะเนี่ย
ยังไม่ถึงมือลูกชายเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้ถึงเลยนะ ขอบคุณครับครับผมอ่ะวันนี้ครับแม่ครูเรายังไงบ้างเอ่ยทำไมวันนี้ไปลายยากจังเล่นท่ายากจังวันนี้
ไม่ได้เล่นมานานแล้ว
<laughs> ไม่เล่นมานานแล้ว
ลืมหมด
อยากลองซะหน่อย
เลิกเล่นมาหลายปีแล้ว พ่อไม่เล่น
พอ <laughs> ก็เลยอยากลองซะหน่อยเอาซะหน่อยใช่ไหม
อ่า
เล่นท่ายากตลอดเลย
ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ
ไม่เล่นมานานนะครับถือว่าฝีมือสุดยอดนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ายางครับยางนี่เป็นยางวิ่งหลังถนนอย่างเดียวแล้วครับนะพอมาเจอแบบนี้เข้าก็รู้สึกว่า
โอเคไหม
ฮะ
มัน23 ปีแล้วนะปู่ไรเดอร์เนี่ย
โอ้โห
ยังไม่โอเคเลย
ยังไม่โอเคเลย
ไม่ได้เปลี่ยนเลยเหรอ 23 ปี
เอาตัวรอดได้อย่างเดียว
มันยางเปลี่ยนแต่ว่าดอกมันไม่ลึก
ครับครับผมว่าโอเคเลยนะครับสำหรับฝีมือคนขับรถเพราะว่ายางเนี่ยเป็นยางหลังถนนแต่เรามาวิ่งอย่างนี้ได้นะครับสุดยอดแล้วนะครับ นะครับนะ
63 กับ64ครับ
<laughs> สุดยอดครับสุดยอดขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวเราไปเจอขับสองนะขับสองเราวันนี้ครับพี่ใหญ่ครับ05ครับเป็นไงครับวันนี้
โอ้โห
ขับสองสุดยอดเลย
โอ้โหกรีดกราด
กรีดการ์ดกรีดการ์ด
กระหน่ำกันค่ะ
โอ้โหหัวโขกกันเละ
<laughs> มีกรีดตลอดทางใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้
ขนาดรถนี่คลอนหัวโขกกันไข่ยังไม่แตกเลยนะคะ
โห โอ้
ต้องปิดตากับถนนอย่างนี้
<laughs> บิดทางกับถนน
โอ้แต่ถ้าไม่ได้พี่โจนี่
<laughs> ไม่ยอมรับว่าคนขับฝีมือครับคนขับฝีมือครับ
ชี้ลายชี้ลายชี้ลายก็เก่งชี้ลายก็
ฝีมือครับ ครับครับเพราะว่าเติมคันเร่งได้ถูกจังหวะนะครับ
เอาจริงอ่ะ
นะฮะใช่ใช่เติมคันเร่งได้ถูกจังหวะครับก็สามารถจะผ่านได้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ารู้ลายแต่เราจังหวะคันเร่งไม่ได้ก็มาไม่ได้นะครับ
อ๋อ
นะ
ประสบการณ์ครั้งแรก
ครับ
โอ้ตามพี่โจสบายมากเลยครับ
ในชีวิตเลยนะเนี่ย
<laughs> ครับขอบคุณมาก
ครั้งแรกในชีวิต
<laughs> ครั้งแรกชีวิตโอ้อย่างนั้นเลยเลยพี่
ครั้งแรกในชีวิตเมื่ออายุครบ 60
ไม่เคยขับแบบนี้เลย
เหรอ
ฉลองใจยิบ
อ๋อ โอ้โหครับ
ใจ
<laughs> เดี๋ยวเป็นครอบครัว EVEREST ต้องเจออย่างนี้บ่อยๆนะครับ นะครับนะขอบคุณมากครับ
สนุกค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ มาเจอรถปิดท้ายของเรานะครับนะเนี่ยสุดยอดเลยครับ ถามหน่อยวันนี้ปิดท้ายมีใครหล่นใครหายบ้างไหม
ครับผม สบายดี
สบายดีใช่ไหมครับไม่รู้ข้างหน้าก็ทำอะไรกันใช่ไหม
โอ้ยแต่ก็โอเคครับโอเคอยู่โอเคอยู่
เดินนุ่มๆเลยใช่ไหมครับ <laughs> เดินโอเคอยู่
มันครับผมทริปหน้ามาใหม่แน่นอน
นะ สุดยอดครับสุดยอดครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ออกไปเนี่ยต้องปิดท้ายแล้วก็คอยเก็บลูกทีมนะครับ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับท่านเตาะถามก่อน
อะไรฮะ
ความรู้สึกในการนำทริปครั้งนี้นะครับมาถึงจุดนี้นะครับเพราะว่าลูกทีมบางคนก็ยังไม่เคยเจอแบบนี้ไม่คิดฝันว่าจะเจอทางอย่างนี้ไหมอะไรยังไงครับ
ก็ต้องให้มาเปิดประสบการณ์ครับต้องให้ได้ลองได้รู้ครับจะได้รู้ว่า เส้นทางแบบนี้จะต้องขับยังไง ใช้รถแบบใดใช้เกียร์แบบใดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยคือผมไม่ได้คาดหวัง
ครับ
เพราะผมรู้มือนะโจอยู่แล้ว ผมไม่ได้คาดหวังว่าเดี๋ยวมันคือไม่เคยคิดว่าจะเจอไม่สวยครับ
ครับ
เพราะนะโจมือหนึ่งอยู่แล้วครับ
อย่างนั้นเลยครับ
เชื่อใจอยู่แล้วครับว่าแต่ละทีมมันสวยอยู่แล้ว
อย่าไปไว้ใจมากนะครับเดี๋ยวพาลงเหวนะครับ
ครับผม ค่อยๆไป
ครับครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศในการเดินทางอีกแบบหนึ่งนะครับถึงจะมีเรื่องเล่ากัน
ครับใช่ครับใช่ครับ
นะฮะมา โดยเฉพาะในจุดนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับเกือบว่า 90% จะเป็นการเดินทางด้วยเท้าขึ้นมาครับ
แล้วก็เส้นทางก็ โหดนิดนึงโหดนิดนึงแต่ก็ไปได้สนุกครับสนุกถือว่า
ครับ ครับครับพอได้ออกแรงนะ
ได้ออกกำลังกายได้นวดช่วงล่างหน่อย
ได้ออกกำลังกาย <laughs> โอเคครับขอบคุณครับครับผม ก็เป็นบรรยากาศนะครับความรู้สึกของครอบครัว EVEREST ในการเดินทางมาครั้งนี้นะครับแต่ละคนก็มีความสุขนะฮะพอเรามาถึงในจุดนี้เรามีเวลาอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงในการที่จะจัดเตรียมนะครับเรื่องของที่นอน ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าพี่ๆเขามีเต็นท์บนหลังคาอยู่แล้วนะครับนอนบนหลังคารถสบายครับถึงแม้ว่าฝนจะตกอย่างไรนะครับเอาอยู่อย่างแน่นอนนะฮะเดี๋ยวบรรยากาศต่อไปก็คือการรับประทานอาหารนะครับลืมบอกท่านผู้ชมไปว่าณจุดนี้เขาเรียกว่านะครับด่านใหญ่หนองหลวงน้อยทีมนักนะครับที่จะขึ้นมาถึงและสิ่งสำคัญคือในเมื่อก่อนเนี่ยไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวขึ้นมากางเต็นท์ได้นะครับแต่ว่ามาครั้งนี้เนี่ยครับได้รับการอนุญาตจากผู้ใหญ่บ้านนะครับหลัก5นะครับท่านบอกว่าสามารถขึ้นมาได้เลยแล้วก็เป็นคาราวานชุดที่3นะครับชุดแรกก็เป็นชุดที่ขึ้นมา survey เส้นทางนั่นเองนะครับ จากนี้แน่นอนครับ เรามาดูบรรยากาศต่างๆในการเตรียมอาหารที่จะรับประทานเย็นนี้กันนะครับ สนับสนุนการเดินทางโดย